สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้า เอามื้อนี้อีหลาเปิดคลิปในป่า เปิดคลิปในป่ากันเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ป่าบักนาวเนาะ ต้นมันใหญ่แล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พามาเบิ่งกกบักนาวจ้ะ แต่ว่าพามาก้นอีโปมพี่น้อง ก้นจิโปมเนาะจ้ะเนาะ เอาพี่น้องเห็นบ่หูมัน ฝนตกเมื่อวานก่อนจ้ะขวยมันหายแล้วพี่น้องบ่เห็น ฝนตกแห้งเติบจ้ะ อาจสิเห็นเต้าหู้มันซื่อๆเนาะ นี่หูมันหูที่โปมเนาะ ดินอันขึ้นมาแนวนี้มีโตมันอยู่ข้างในเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าว่าเป็น เป็นไอ้หู หูเปิดจังซี่เนาะ บ่มีบ่มีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปกลเด้อ อาจสิมีงออาจสิมีงูหรือกิ้งกือเนาะจ้ะอยู่ในนี้ แต่ถ้าว่าเป็นหูอันแบบนี้ มีดินอันปากหูอย่างงี้ แสดงว่ามีโตมันเนาะจ้ะเนาะ นี่นี่อีกหูหนึ่งพี่น้อง คิดว่านะ แม่นอีหลี อันนี้คือหูจิโปมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกันก้นจิโปมกัน เดี๋ยวอีหลาเสียงแฟนก้นเนาะจ้ะ ได้ไหมลูก
แล้ว
ได้แล้วพ่อบอกได้แล้ว
แม่
ตัวเมียอีกแล้ว
ไม่ไม่
ตัวใหญ่
มาดูมาดูตรงเท้าน้องขิงนี่ น้องขิงเหยียบอยู่ตรงรูนึงนี่ นี่เหยียบรูนึงเนี่ย นี่พ่อบอกพ่อมาดิ พ่อมาหาดิ นี่ตรงนี้ น้องขิงถอยพ่อลูก
จะหอยอ่ะ จะหอยด้วยอ่ะ
มีหญ้าอยู่ทางใน มันเด้หูมันไปทางโน้น นั่นนั่นนั่นเห็นแล้ว นี่เนี่ย เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นปะ นั่นนั่นนั่น นั่น <laughs> หมุนใหญ่เลย โดนโตมันเมื่อกี้ <laughs> ได้แล้ว
นี่ตัวผู้
อันนี้เป็นตัวผู้เนาะจ้ะ อ่ะ อ่าเนาะจ้ะอันนี้จิโปมสองตัวนี่เนาะจ้ะเนาะก็เป็นจิโปมตัวผู้กับตัวแม่อ่า สังเกตจังไดอีหลาสิให้พี่น้องสังเกตอย่างแรกเลยก็คือหนึ่งเลย ปีกมันเนาะจ้ะ ปีกตัวผู้เนาะจ้ะเนาะปีกตัวผู้ ตัวผู้จิโปมตัวผู้มันจะเป็นปีกลักษณะยักยักเนาะจ้ะยักตรงนี้ ปีกมันจะยักเนาะจ้ะ ส่วนตัวแม่ปีกมันจะเรียบ
อ๋อ
เนาะจ้ะเนาะอันนี้การสังเกต สังเกตเนาะจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อ่ะอ่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ ก้นของตัวแม่จ้ะมันจะมีอันทอ ทอแท่งไข่เนาะจ้ะเนาะ นี่คือทอแท่งไข่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนของตัวผู้มันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ของตัวผู้มันสิบ่มีเนาะจ้ะเนาะ
ดู
โอ๊ย <laughs> โดดกระโดดหนี ไหน นี่ <laughs> ตัวจิโปมพี่น้องตัวผู้หรือตัวแม่ เป็นตัวผู้นะจ๊ะ เดี๋ยวอีหลาสีมาอธิบายอีกทีนึงเนาะว่าตัวใดตัวผู้ตัวแม่เนาะจ๊ะเนาะ อ้าวอันนี้เป็นจิโปมเนาะจ๊ะที่ก้นมาได้ว่างหันนี่พี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี่แหละเนาะ คนข้าวเดียวจ้ะ ผู้คนเพิ่นเมื่อยแล้ว เพิ่นว่าหิวแล้วเพิ่นว่า เพิ่นเอามาให้อีหลาอีหลาก็แซ่ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งสังเกตการเบิ่งจิโปมตัวผู้ อันนี้เป็นจิโปมตัวผู้นะพี่น้องนะ นี่ตัวผู้นี่ก็ตัวผู้นะจ๊ะเนาะนี่ตัวผู้แต่ตัวนี้เป็นตัวแม่จ้ะพี่น้องเบิ่งสังเกตมันใส่กันกับตัวผู้เนาะ ตัวผู้ตัวแม่เบิ่งใส่กันเด้ออันนี้เป็นตัวแม่เนาะจ้ะเนาะ ตัวแม่ปีกมันจะเรียบจ้ะส่วนตัวผู้ปีกมันจะยักนี่ตัวผู้ปีกยักแต่ว่าตัวใต้นี่ตัวแม่เนาะปีกมันจะเรียบเห็นบ่พี่น้อง ปีกมันสิบ่คือกัน เราสังเกตเห็นกันกันแบบง่ายๆเลยจ้ะดูดูปีกมัน บางคนก็สิเบิ่งก้นมันเนาะจ้ะลักษณะก้นมันก็สิเหมือนกันกับจิ้งหรีดอะจ้ะจิ้งหรีดสิมีท่อแทงไข่ จิโปมก็มีคือกันจ้ะท่อแทงไข่ของเขา ท่อแทงไข่เขาก็มีคือกันพี่น้องมันอยู่ดากเขาเด้อเป็นสามเหลี่ยม อันเหลี่ยมตรงไอ้เป็นสามงามเนาะจ้ะงามตรงกลางเป็น อันท่อแทงไข่มันจะสั่นเนาะจ้ะสั่นนิดเดียว จ้ะอันนี้ก็อีหลาก็ก็เอาขี้มันออกแล้วเอาปีกมันออกแล้วเนาะ อีหลาจะเอาไปเตรียมเอาไปทอดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอีหลาจะเตรียมเตรียมทอดเนาะจ้ะอ่ะก่อนอื่นก็เราก็ใส่น้ำมันก่อนพี่น้องพอน้ำมันมันเริ่มร้อนแล้วเราก็เอาจิโปมที่เราเตรียมไว้นี่พี่น้องเนาะเอาลงไปทอดได้เลยเนาะจ้ะเนาะ อ่า ตอนเราทอดนี่ก็ใส่ไฟ อีหล่าใส่ไฟ ตอนแรกก็ใส่ไฟแรงเนาะ บัดนี้ก็หรี่ไฟลงจักหน่อย ใส่ไฟกลางเนาะจ้ะเนาะ นี่ อ่า อันนี้ทอดแล้วพี่น้องนะ รวดเร็วทันใจ <laughs> อีหล่าทอดแล้วเนาะ อันนี้เป็นตากินบ่ อีหล่าใส่ซอสแล้วนะจ๊ะ ใส่พริกไทยแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ อ่า บางคนเขาเจ้าก็สิเอาไปคั่วเนาะ แต่ว่าอีหล่ามักทอดเนาะ มักทอดมันสิกรอบกว่ากันจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้พี่ให้น้องอีกจักคลิปแหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สวัสดีจ้า